สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟนะครับนะโอ้รอบนี้บอกเลยว่าพี่จัดพระแบบเขาเรียกอะไรจัดหนักจัดเต็มระบบไปเลยพี่นะครับจบที่นี่ที่เดียว นะครับพระวันนี้ก็หลากหลายราคาอีกเช่นเคยนะครับน่าจะมีเอ่อหลักๆเลยพี่วันนี้นะเอ่อเมื่อเช้าในพี่น้องเมื่อเช้าก่อนนี่ก็จะย่อยๆหน่อยนะยิบย่อยนะครับวันนี้มาเช้าหลักเลยแล้วกันเนาะเออจะได้ตื่นตาตื่นใจนะครับนะจัดให้แบบเนื้อๆเน้นๆไปเลยแล้วกัน มารายการแรกนะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะพี่นะนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่เอ่อรายการแรก โอ้โหนี่มีจัดแต่พระแบบเขาเรียกอะไรเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยเออรายการแรกเอาเป็นเนี่ยพี่เนี่ยอันนี้เป็นพระนอนผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีศูนย์เก้าหรือเปล่านะครับดูเนื้อเนี่ยเนื้อออกไปทางโซนร้อยปีอ่ะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่องนิ้วร่องรอยตัวตัดเนี่ยนะธรรมชาติต่างๆครับพี่ เห็นไหมนะร่องรอยนี่พี่นะธรรมชาติต่างๆคือความเก่าความแห้งของเขานะพี่นะด้านในเนื้อพระนะองค์นี้ต้องใช้คำว่าธรรมชาติเลยพี่ไม่มีบิ่นไม่มีแหว่งไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะตัวตัดชัดเจนเป็นธรรมชาติครับพี่มวลสารที่ร้อยเห็นอย่างเด่นชัดนะครับด้านหลังอีกด้านนึงนะครับนะมวลสารเป็นไงพี่ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวหุ่นนะหลากหลายมวลสารปะปนอยู่ในเนื้อพระองค์นี้นะครับและราคาแบบเขาเรียกราคาย่อมเยาจริงพี่เอาห้าร้อยบาท รายการแรกนะครับขอห้าร้อยบาทเนี่ยพี่พระสวยมากศูนย์เก้าหรือร้อยปีหรือประมาณนี้แหละพี่นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับองค์ต่อไปนะองค์นี้เป็นเอ่อเขาเรียกเปียกทองนะครับเป็นเหรียญเอ่อจังหวัดอ่างทองพี่เหรียญวัดชัยโยไหม โอ้โหอย่างเดิมนะครับเอออย่างเดิมเลยพี่ดูพระกันแล้วกันความคมริ้วจีวรในพินัสสัดส่วนองค์พระต่างๆธรรมชาติ โดยรวมนะครับด้านหลังก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าหลังเรียบแล้วอาจจะมีรอยหลุมในพี่นะรอยแบบบ้างนะครับนะแต่ไม่ได้แบบแบบว่าเป็นแบบเห็นเห็นไปเลยนะครับก็จะเป็นรอยยุบรอยย่นนะครับนะร่องรอยยุบยุบย่นย่นหน่อยนะครับเอาเจ็ดร้อยพี่นะครับอันนี้สองสี่เจ็ดกว่านะนะครับเจ็ดเท่าไหร่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับอ่าลองค้นหาประวัติดูพี่เดี๋ยวองค์ต่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ สำหรับรูปหล่อองค์นี้นะครับพี่ดูสาแดงจ้ำแดงที่ขึ้นขึ้นมาในพี่นะเออสาแดงและจ้ำแดงเนี่ยนะที่ขึ้น อันนี้ใช้ว่าขึ้นแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะเนี่ยเออต้องใช้คำนี้ด้วยพี่แนวขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ เห็นไหมดูเนื้อดูสาแดง นะพี่ลองดูเนื้อและดูสาแดงเห็นไหม ขึ้นแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยพี่ องค์นี้ผมเอาเอาเจ็ดร้อยนะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบในพี่นาเพชรบูรณ์เอ่อแล้วก็ต่อเนื่องด้วยพี่หลวงพ่อแพรแล้วหลวงพ่อแพรองค์นี้ก็ธรรมดาที่ไหนอะนะครับเนื้ออย่างสวยเลยไหม อ่าพี่พี่ลองดูเนื้อนะครับเนื้ออย่างสวยเนื้ออย่างเก่าเนื้ออย่างแห้งเลยพี่พระแท้แลดูง่ายไปเลยเนี่ยเมื่อพระแท้แลดูง่ายแต่อาจจะเป็นนิยมหรือไม่นิยมเท่านั้นเองพี่นะแต่เจ้าของเขาเรียกไว้ใช้ไว้แขวนนะครับเจ้าของเขาเรียกไว้ใช้ไว้แขวนพี่หลวงพ่อแพรหกร้อย เนี่ยครับหลวงพ่อแพรพี่คุณทองครับพี่พระแท้ดูง่ายเนี่ยครับเอาหกร้อยบาท พ่อแพรขอหกร้อย เนี่ยครับพ่อแพรหกร้อยแล้วก็รูปภาพเนี่ยสำหรับรูปภาพบานนี้นะครับจะเป็นของหลวง อาจารย์เที่ยงใช่ไหม นี่ครับพี่นะครับอาจารย์เที่ยงน่วมมานานี่พี่นะด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยรอยจานนี่พี่นะหมึกอาจจะจืดจางลงไปบ้างนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยพี่นะหมึกอาจจะจืดจางลงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะพระรูปยังคงความสวยอยู่พี่ยังคงความสวยและความเป็นธรรมชาติเอาห้าร้อยบาทนะครับรูปบานนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อลอยองค์นะพี่นะหลวงพ่อยอดแนวหลวงพ่อยอดเนื้อสวยมากพี่พี่ดูช่อดูเนื้อดูคราบแล้วกันเนี่ยพี่ดูคราบด้านในดิไหมนะหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ นะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่นะสุดยอดสายเหนียวแนวแห่งเมืองสระบุรีเนาะโอ้โหสวยจริงพี่ร่องรอยการหล่อไหมจะมีคราบเบ้าเรามีร่องรอยเม็ดผลเม็ดเดือด เอา หนึ่งพันเก้าร้อยบาท นะครับอ่าเลขมงคลครับพี่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทหลวงพ่อยอด วัดหนองปลาหมอเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่เนี่ยนะพระสไตล์นี้โซนนี้เนี่ยต้องใช้ว่าไม่ธรรมดาเนี่ยครับองค์ต่อไปครับพี่นะองค์ต่อไปจะเป็นพระปิตานะครับซึ่งน่าจะเป็นเขาเรียกว่าพระปิตาโซนอุปคุตเนี่ย เนื้อสวยพี่เนื้อออกสำริดอยู่แล้วนะครับเนื้อสวยเนื้อออกสำริดอยู่แล้วพี่เนี่ยครับเนื้ออย่างนี้นะพี่นะรอยตะไบแห้งๆเก่าๆนะครับเนื้อแบบนี้แล้วรอยตะไบแห้งๆเก่าๆองค์นี้นะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็เออเหรียญนี้พี่นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดครับพี่น่าจะเป็นรุ่นสี่รุ่นสามรุ่นไหนไม่รู้นะพี่นะแต่ที่รู้รุ่นนี้แท้ดูง่ายเนี่ยครับที่รู้รุ่นนี้แท้ดูง่ายเอาไปใช้พุทธคุณได้เลยพี่ หน้าตาหลวงปู่เล็กๆแบบนี้พี่ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นสามเหรอหรือรุ่นสี่ เนี่ยนะครับนะได้เดิมได้ธรรมชาติมาเลยเอางี้แล้วกันพี่นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปเจ็ดร้อยนะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับแขวนใช้ได้เลยพี่แบบสบายใจนะครับเอ่อสำหรับองค์ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญนี้ อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อจงครับพี่วัดหน้าต่างนอกนะพี่นะโอ้โหสวยเก่าเห็นไหมรอยเจาะปิ้นแนวสวยเก่าและรอยเจาะปิ้น อันนี้พระเดิมดี อ่าดูหน้าดูตาเลย เอาไป เอ่อเอาไปหกร้อยพี่นะหกร้อยบาทพ่อจงเดี๋ยวพี่นะพ่อจงแล้วก็เอ่อบ้านกลางนี่ครับนะองค์นี้เฮ้ยบ้านกลางองค์นี้เนื้อสวยมากพี่เนี่ยบ้านกลางองค์นี้ต้องใช้คำว่าเนื้อเขาสวยจริง สวยจริงและสวยมากเนี่ยครับองค์นี้เป็นบ้านกลาง เนี่ยครับเออบ้านกลางครับพี่นะครับดูขอบเห็นไหมแกนกลางด้านในบอกเลยว่าออกเทาเลยพี่นะครับเออออกเทาออกดำเลยเนี่ยครับบ้านกลาง ด้านหลังครับพี่นะด้านหลังก็จะเห็นกรวดรอยรอยรอยแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยครับกรวดที่รอยและรอยแบบเป็นธรรมชาติเอาหกร้อย หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับนะต่อเนื่องเลยพี่นะครับนะค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่นะรับชมไปทีละรายการนะครับอันนี้จะเป็นพระอธิการชาวัดเผือก นะครับซึ่งต้องใช้ว่าเหรียญเขาแท้ และดูง่าย นะครับเหรียญเขาแท้และดูง่ายเอาเก้าร้อยพี่นะครับพระอธิการชาวัดเผือก นะอันนี้สองสี่แปดศูนย์เหรียญสองสี่แปดศูนย์นะพี่นะไม่ต้องกลัวรอยซ้อนรอยถอดรอยใดๆทั้งสิ้นเนี่ยพระนี่คือ เดิมๆนะครับเดิมๆมาเลยพี่เอาเก้าร้อยพี่พระอธิการชาวัดเผือกเก้าร้อยบาทนะครับ เอ่อเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อพระลีลาครับพี่นะครับลีลาหนังตะลุงเนื้อเอ่อเขาเรียกอะไรเนื้อผงยา นะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับดูเนื้อนี่สวยสวยพี่นะครับนะสวยเกินห้ามใจ นะครับสวยเกินห้ามใจครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงยาเอาพันเก้าในพี่นั้นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทอันนี้คือพระแท้อยู่แล้วพี่นะครับจะเป็นหลวงปู่บุญหรือหลวงปู่เพิ่มนะครับสวยมากนะครับอยู่ในเลี่ยมเงินด้วยนะนะครับสวยมากอยู่ในเลี่ยมเงินด้วยพี่ อ่ะราคาแบ่งเลยหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยบาทโอ้โหเช้านี้ไม่มีย่อยนะครับมีแต่เน้นๆให้เลยอันนี้จะเป็นหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ อ่าดูเนื้อ นะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับพี่โอ้ยด้วยความสวยเห็นไหมหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ นะครับด้วยความสวยด้วยความเก่าครับพี่รอยย่นนะครับรอยย่นเส้นหน้าผากต่างๆนะครับร่องรอยย่นและเส้นหน้าผากต่างๆอ่าด้านหลังครับพี่นะครับ เดิมเป็นธรรมชาตินะครับนะผิวพรรณเขาเดิมและเป็นธรรมชาติแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดพี่นะครับใต้ห่วงจะเขียนว่าชกนะ เอาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อมุมนะพ่อมุมเจ็ดร้อย อ่าพ่อมุมเจ็ดร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะแล้วซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเอ่อของพระอาจารย์ท่านใดนะครับนะแต่เนื้อเขามีความเก่ามีความแห้ง เห็นไหมเนื้อเขาจะมีความเก่าและมีความแห้งก็พี่เป็นสมเด็จขาโต๊ะอันนี้เนื้อสวย ขาโต๊ะเนื้อสวยมากร้อยตัดธรรมชาติอยู่แล้วพี่พระแท้แดดูง่ายเนี่ยเออพระแท้แรดูง่ายแต่แค่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนเนี่ยนะเป็นยุคสมัยไหนพระอาจารย์ท่านใดแค่นั้นเององค์นี้เอาห้าร้อย สวยมากพี่สมเด็จขาโต๊ะห้าร้อยบาทเนี่ยครับห้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้พี่สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อหลวงพ่อพรหมนะครับอ้าวที่ดูองค์พระแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแข้งที่ยื่นออกมานะครับนะรอยริ้วจีวรหน้าตานะครับนะสัดส่วนพื้นผิว องค์นี้ต้องใช้คำว่าครบนะครับนะครบถ้วนวัดช่องแค เนี่ยวัดช่องแคพี่เอา เอาไปหกร้อยพี่นะหกร้อยบาทนะครับ กะลาครับพี่แล้วครูบานันตา เนี่ยครับกะราครูบานันตาโอ้พระสวยมากพี่องค์นี้ต้องใช้ว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาศิลปะให้ดู เนี่ยครับขออนุญาตหาศิลปะให้ดูพี่เนี่ยครับนะกะราครูบานันตา นะครับเดี๋ยวผมจะหาศิลปะให้พี่ๆได้รับชม นี่ครับมาเดี๋ยวผมเข้าให้ดู สักครู่เดียวพี่เนี่ยครับสักครู่เดียวกระลามใบนี้นะเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูการแกะเนี่ย นี่องค์นี้เป๊ะเลยเนี่ยแล้วเออองค์นี้เป๊ะเลยเนี่ย นะครับนี่เป๊ะเลยเนี่ยเอ่อเนี่ยครับอันนี้จะเป็นยาท่านสวนใช่ไหมอันนี้จะเป็นของเอ่อยาท่านสวนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยครับกำราแบบพิ้วๆแบบเนี้ยนะ อืมมีหลากหลายพี่นะมีหลากหลายพี่พี่ได้เลือกได้ชมเลยนี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเล่นไปที่ไหน นะเดี๋ยวเข้าให้ดู เนี่ยครับเออเดี๋ยวเข้าให้ดูพี่สักครู่เดียว พระอย่างสวยเลยนะครับการา เนี่ยครับการาเนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ย เขามีหลากหลายนะพี่นะมีเออมีหลากหลายพิมพ์นะพี่นะนะครับเออมีหลากหลายพิมพ์ให้พี่ๆได้เลือกได้ชมเลยล่ะ นะครับอันนี้ผมก็กำลังเอ่อพยายามจะดูให้นะพี่นะรูปแบบแบบนี้จะคล้ายกับที่ไหน เนี่ยเออรูปแบบแบบนี้พี่นะนะครับจะคล้ายกับที่ไหนนะครับแต่สวยพี่พระคือกะลาแบบนี้ไม่เกอยู่แล้ว นะครับกะลาแบบนี้พี่ดูร่องรอยการแกะดิ คือไม่เกอยู่แล้วพี่กะลาตาเดียวแกะพระราหู นะครับเออกะลาตาเดียวแกะพระราหูนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยจานนะซึ่งจานเขาเอ่อต้องใช้ว่าจานเขาแห้งมาก นะครับจานเขาแห้งมากองค์นี้เอาเอาไปพันเจ็ดนะครับนะองค์ใหญ่อยู่พี่นะพี่ดูฝ่ามือดิองค์ก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวดูการแกะดูศิลปะดิยังไงก็ไม่เกลเลยพี่เอาไปพันเจ็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพี่ดูรอยจานแห้งแก๊กเลย เนี่ยครับไม่ใช่รอยจานเปียกๆรอยจานเมื่อวานนี้เมื่อไหร่นี่นะอันนี้เอาไปพันเจ็ดแล้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเอ่อรูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะพ่อเดิมนี่สวย เห็นไหมดูคาบเห็นไหมดูคาบดูสานะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะอันนี้จะเป็นพิมพ์คอตึง เนี่ยครับหลวงพ่อเดิมครับพี่พิมพ์คอตึง นะครับพิมพ์คอตึงจะเป็นพิมพ์เอ่อเขาเรียกว่าพิมพ์สุดท้ายนะพิมพ์ที่สี่พิมพ์ที่อะไรเนี่ยพิมพ์พิมพ์ที่แยกออกมาพี่เป็นพิมพ์คอตึง นะครับเนื้อสวยไหมเนื้อสาคราบต่างๆนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นสาสนิมแดงนี่นะความแห้งรอยตะไบที่แทงริ้วจีวรด้านข้างความแห้งความเก่า เห็นไหมครบถ้วนอ่ะนะครับเออครบถ้วนนะพี่ความแห้งความเก่าเห็นไหม องค์นี้ผมเอา เอาไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพี่พ่อทบเอ่อพ่อเดิมคอตึง นะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทอ่าพระปิตานะครับสำหรับปิตาองค์นี้ธรรมดาที่ไหนพี่ดูเนื้อเลย นะครับพระปิตาองค์นี้นะครับซึ่งเป็นพระปิตาพังพการไหม เนี่ยครับเนี่ยดูตัวยันนี่พี่นะดูการขมวดเนื้อนี่เหลืองอมเขียวนะ เห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วก็นะครับแล้วค่อยๆไล่ไปเรื่อยพี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อใต้ฮ่องกง นะครับใต้ฮ่องกง โหเนื้อแบบ เรียกว่าเนื้อเขาสวยมากเลยนะพี่นะใต้ฮ่องกง โหนี่เนื้อเดิม นะครับเนื้อเดิมเนื้อสวยเนื้อที่เอ่อที่ต้องใช้ว่าเนื้อที่ก็เป็นธรรมชาติ ใต้ฮ่องกง นี่ครับใต้ฮ่องกงเนื้อสวยมากองค์นี้นะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยพี่นะใต้ฮ่องกงเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเอ่อองค์นี้จะเป็นเอ่อคะแนนนะครับนะเป็นคะแนนหลังตาแผ่นดิน โหดูง่ายสบายตาเลยพี่เอาไปห้าร้อยนะครับคะแนนหลังตาแผ่นดินห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับปากน้ำเนื้อสวยมากเอาไปพี่ดูพิมพ์เดี๋ยแกะออกจากกรอบเนี่ยนะครับนะแกะออกจากกรอบเน้นๆมาเลยพี่ นะครับดูพิมพ์ดูทรงได้ นะครับแกะออกจากกรอบมาเน้นๆเลยพี่ดูพิมพ์ดูทรงได้ เห็นไหมดูพิมพ์ดูทรงได้นะพี่นะแกะออกมาอ่าองค์นี้เอาพันสองพี่นะปากน้ำเนื้อสวย เห็นดูเนื้อดูหน้าดูตาได้เลยพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อทบ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบครับพี่นะครับเป็นจะเป็นพิมพ์หน้าหมูหรือเปล่า โหดูเนื้อดิดูเนื้อดูคราบเดี๋ยวเขาเรียกดูคราบที่เขาจับองค์หลวงพ่ออยู่เนี่ยครับนะเออดูคราบที่เขา จับองค์หลวงพ่ออยู่ดูเนื้อเนี่ย สวยมาก เนี่ยครับอ่าพี่ลองดูเนื้อนี่สวยมากครับพี่นะครับร่องรอยการตกแต่งตะไบนี่คือตะไบเดิมนะนะครับนะนี่คือตะไบเดิมเนื้อผิวพรรณเดิมๆเลยเอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ หนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับเอ่อหลวงปู่ทวดนะพี่นะนับรอยน้ำสุดยอดองค์นี้เนื้อแบบเนื้อหาแบบเขาเรียกเนื้อหาจัดจริงนะพี่นะเออเนื้อหาจัดจ้านนะพี่นะตัวจริงเสียงจริงเลยลอยน้ำปีศูนย์สองนะครับหน้าไม่ได้ผิดพิมพ์ด้วยนะครับอ่าพี่ดูหน้าได้นะครับ เห็นไหมหน้าไม่มีผิดพิมพ์นะครับเราดูด้านหลังเนี่ย รอยเก่าความแห้ง นะครับร่องรอยความเก่าและความแห้ง เนี่ยรอยน้ำนะพี่นะรอยน้ำปีศูนย์สองเอาไปหนึ่งพันเก้าร้อยบาท นะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาท เนี่ยรอยน้ำนะพี่นะเนื้อสวยสวยพี่ นะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาแบบในพี่นะในอันนี้ครับพี่หลวงพ่อชุ่ม ในพี่นะเออหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาใน โอ้เนื้อเป็นไงพี่เชียราชนะพี่นะเชียราชหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาใน สองสี่กว่าพี่แนวเหรียญสองสี่กว่าจะเป็นร้อยเนอะเนอะ นะครับเออสองสี่กว่าจะเป็นรอยเนอะเนอะครับพี่ อ่าพี่เห็นรอยเหนอะไหมรอยเหนอะตามพื้นอ่ะจะมีรอยเหนอะเกิดขึ้นในพี่นะด้านหลังก็จะเป็นตัวยันนะร่องรอยคล้ายๆอ่าการสไตล์การหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่แนวสไตล์ร่องรอยในการหล่อจะเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้เอาพันห้าในพี่นะหลวงพ่อชุ่มเชื้อราชวัดบางนาในพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วก็สมเด็จองค์นี้พี่ องค์นี้ต้องใช้คำว่าอ่าสมเด็จเขามีความแห้งมีความเก่านี่พี่นะและมีคราบจับแบบนี้เลย สวยพี่แนวสวยสไตล์พระกุเดิมๆนะครับสวยและสไตล์พระกุเดิมๆนะครับโอ้โหองค์นี้มีหลุดกรอบด้วยนี่พี่นะมีขยับขย่อนได้นี่พี่นะเออมีขยับขยื่นได้ด้วยองค์นี้เอาไป พันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นพระพิมพ์เอ่อเขาเรียกเส้นได้หรือเปล่าหรือฐานแซมนะ พันห้านะครับพันห้าบางขุนพรหมนะครับเออบางขุนพรหมพันห้าแล้วก็พระองค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระเอ่อทรงแบบว่าเขาเรียกทรงคุดไหมนะครับพี่ดูปากเอ่อท่านเห็นไหมแหลมเจี๊ยบเลย นะครับแหลมแหลมเลยพี่ด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือด้วย นะครับด้านหลังนี่ร่องรอยลายนิ้วมือด้วยนะพี่นะเอาไปเอาไปห้าร้อยพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อของหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่ออีในพี่นะเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีสัตหีบนะครับเหรียญที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ในพี่นะนะครับเออไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดนะครับนะแคล้วคลาดมหาอุดในพี่นะนะเมตตาค้าขายนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่ออีนะ นี่พี่เหรียญรุ่นแรกนะครับสองสี่เจ็ดสาม ใครพลาดแล้วพลาดเลยพี่ใครไวใครได้เอาเจ็ดร้อยนะครับเออขอเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่ออีพ่ออีไปเจ็ดร้อย นะครับหลวงพ่ออีเจ็ดร้อยแล้วก็องค์นี้เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็น เอ่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นี่ครับพี่พิมพ์พระรอดว่านเก้าเจ็ดนะครับเอาเก้าร้อยพี่นะครับพิมพ์พระรอด ว่านเก้าเจ็ดเอาเก้าร้อยบาท นะครับ มาเดี๋ยวผมค่อยๆก็เดี๋ยวค่อยๆงัดให้ดูนะ ไม่รู้จะออกปะเนี่ยนะครับเออไม่รู้จะออกป่ะนี่พี่นะค่อยๆงัดให้พี่ๆได้รับชม นี่ครับนะนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะพี่ๆลองดูเนื้อด้านหลังเนี่ยโอ้โหไง นะครับในราคาเก้าร้อยบาทไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งเนื้อเดิมดูง่ายสบายตาพี่ขอเก้าร้อยบาทนะครับ เอ่อเก้าร้อยบาทเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิมครับพี่นะครับใส่ไว้เหมือนเดิม เอ่อองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าพระกิ่งที่มีความแปลกในพี่นะนะเออเนื้อกลับดำกลับน้ำตาลนะพระกิ่งที่มีก้นหอยแล้วมีความแปลกแบบเนี้ย นะครับแล้วมีความบางด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วดูการแกะสลักด้านหลังเนี่ย การแกะและการตกแต่งพี่นะส่วนตัวมองว่าเป็นพระกิ่งจีนนะ นะครับส่วนตัวมองว่าเป็นพระกิ่งจีน เอาไปพันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพระกิ่งจีนพี่ขอหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วก็เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวนี่จะแพงนิดนึงในพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สไตล์เนื้อความเก่าความแห้งความเข้ม นะครับสไตล์เนื้อความเก่าความแห้งและความเข้มพี่ร่องรอยการตกแต่งตะไบด้านหลังนะครับแทงกันระยิบระยับเลยไหม แนวร่องรอยการแทงและการตกแต่งด้านหลังนะพี่นะองค์นี้ผมเอา หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเจ้าสัวพี่ไม่ได้เจอบ่อยๆเดี๋ยวพี่นะเออไม่ได้เจอบ่อยๆพี่นี่เลี่ยมเก็บเลี่ยมธรรมชาติเลยพี่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะประธานเล็กนี่ครับนะประธานเล็กเนื้อสวยมากครับพี่นะประธานเล็กดูเนื้อนี่โอ้โหเป็นไงนะครับก็เรียกกูบ้านสูตรนะพี่นะนะครับเออกรุวัดบ้านสูตร นี่ครับพี่นะประธานเล็กพ่อเนียมอ่าพ่อเนียมเอาพันสองพี่นะประธานเล็กนะกูบ้านสูตร เอาไปดูได้พี่เนี่ยมีในระบบอยู่แล้ว นะครับลองดูได้เลยอ่าเอาไป เอาไปหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับเออกูวัดบ้านสูตรนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกพระราชการนะพี่นะเนี่ยเออพระราชการเนื้อสำริด นะครับเออพระราชการเนื้อสำริดก็พี่จะเป็นจ้ำๆเป็นคราบๆแดงๆขึ้นมานะครับจะเป็นจ้ำและเป็นคราบแดงขึ้นมาดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เอาแปดร้อยนะครับเออแปดร้อยบาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะพี่นะจะเป็นพระเกจิสายระยอง นะครับสายระยองครับพี่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูก็ได้นะพี่นะเออจะเป็นพระอาจารย์ท่านใด นะครับเข้าให้พี่ๆได้รับชมเลยดีกว่านะครับจะได้หายข้องใจเนาะเออจะได้หายข้องใจครับพี่นี่ครับอันนี้จะจะเป็นนี่เลยพี่นี่ครับรุ่นสอง นะครับนี่ครับพี่โอ้โหแค่เปลี่ยนกรอบเองอันนี้กรอบทองนี่กรอบเงินนะพี่นะรูปหล่อโบราณรุ่นสองหลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะพี่นะนะระยองครับพี่ หลวงพ่อหินวัดหนองสนมนะพี่นะพาเล่นหลักหมื่นเลยนะ เนี่ยเอาแบบแท้เลย นี่ครับหลวงพ่อหินวัดหนองสนม ระยอง ไม่ได้เจอแล้วนะครับไม่ได้เจอแล้ว อันนี้สวยพี่นะครับสวยเลยล่ะเอ่อองค์นี้เอา เอาสามพันห้าเนี่ยครับอ่าองค์นี้เอาสามพันห้าพี่ เล่นเกินนี้เยอะในพี่ดาวเล่นหลักหมื่นเอาแบ่งให้เลยเอาสามพันห้าเนี่ยครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนี่ยครับรูปหล่อโบราณพี่ดาวหลวงพ่อจันทร์บางมอน เนี่ยครับพ่อจันทร์บางมอนอันนี้หล่อโบราณพี่อ่ะดูหน้าดูตานี่พี่ค่อยๆรากค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชม เนี่ยครับดูหน้าดูตาดูดูด้านหลัง เนี่ยครับหลวงพ่อจาด เอ้ยหลวงพ่อจันทร์นี่พี่นาบอกหลวงพ่อจาดหรือหลวงพ่อจันทร์บางมอนเนี่ยครับ โอ้โหนี่สวยจริง นะพี่ดูด้านข้างนี่เม็ดผดเม็ดเดือนพี่นาคาบเบ้าคาบตรากันคาบความเก่าร่องรอยการตกแต่งตะไบนะครับเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมเนี่ยตรงไหนมีเนื้อเกินครับพี่ย่อมมีร่องรอยตะไบอยู่แล้วนะครับเออตรงไหนมีเนื้อเกินนะเดี๋ยวเราดูรอยสาที่รอ สามต้องขึ้นสนิมมาแล้วพี่เนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองจริง เนี่ยจะต้องขึ้นสาแล้วความเก่าความแห้งนะพี่นะองค์นี้เอาไปพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับวันเช้าเช้านี้นะพี่นะรับจัดเน้นๆให้เลยนะพี่นะก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ